ไปวางงัว นี่ นี่ น่าจะสุกเลยพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้องวันนี้พ่อก็มากองคำเก่าผมคำกับจะพาพ่อแม่พี่น้อง มาเก็บผักน้ำพี่น้องเอ้ยเก็บผักน้ำเมื่อกินเพล ก็จะไปกับขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมวงคำไปดุนไปน้ำกันพี่น้อง นี่หอดน้องผักน้ำเลยพี่น้องเอ้ย กาดกระซิบคึมหน่อยหนึงพี่น้องเอ้ยคือพ้นสีตกนี่หักห่อน พี่น้องหอดโกผักน้ำเลยอ๋อตัว นี่ จะบอกว่ากินก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ย นี่ กำลังใหญ่พี่น้องเอ้ยกำลังงาม อ๋อตัว พูดพูดอยู่ในพูดพี่น้องเอ้ย นี่ยอดบักใหญ่ๆมันเลยนี่นี่งามดีตัวนี้พี่น้องเอ้ย นี่อ๋อตัว นี่โอ้ยกำลังอ่อน ปลาตัวนี้ก็ได้ ปลาตัวคืองัวกินนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ นี่มันกำลังขึ้นตัวนี้ ปลาตัว บ่มีตัวนี้ งัวกินเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปเบิ่งตัวอยู่ลงลงไปเอาอยู่น้ำพี่น้องเอ้ย นี่กำลังขึ้นเลยได นี่ แคมน้ำเลยนี่ นี่ แคมน้ำนองไปเดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อน อ๋อนี่กินนี่ได้พี่น้องเอ้ย บ่งามเลยนี่ โอ้บักยาวพี่น้องเอ้ย อ๋อตัวผู้ผู้อยู่พุ่นก็มีพี่น้องเอ้ย บ่งามมันพี่น้องเอ้ย สองยอด นี่ หนึ่งโอ้ยแซ่บ อืมโอ้ยงามพี่น้อง อ๋อตัว นี่ หัวงามมันนี่ เบื้องมัน อยู่ใน ช่างแต่น้ำลาย งอดงามมัน เวลาบูเลยพี่น้องไอ้บ้าน กูได้จะข้ามไปภาคนั่นกูได้ นี่ น้ำกระไรพี่น้องเอ้ยปดเกิบเอา ส่วนได้อยู่กลางน้ำพูดพี่น้องเอ้ย ย่างขามเลยพี่น้องเอ้ยบ้าน เลิกแต่พี่น้องเอ้ย ปวดเกือบย่าง โอ้ดี หอดน้ำนะพี่น้องเอ้ย โอ้ตัว นี่ น้ำเมาอยู่พี่เราได้ ยังน้ำเลยพี่น้องเอ้ย หากินบ่มีว่าสิบ่เปียกบ่เปื้อนพี่น้องเอ้ย นี่อู้ย มันก็มาพี่น้องเอ้ยนี่ อยู่กลางน้ำเลยนี่ นี่ นี่ปอตัว นี่ก็งามนี่ โอ้ นี่ อู้ยสองหยอดปอตัว นี่ เกียร์เดียวตัว นี่ อู้ลงอยู่หน้าหมูงามงามนี่ โอ้ แต่ว่างัวควายมันจะลงมากินบ่ได้ขนาดน้าพี่น้องเอ้ยนี่ มันปรุงมันกินบ่ได้ อยู่โคกกันงัวกินเบิดอ่ะ นี่โอ้ ผู้ได้ผู้นี่ ลาย โอ้ยพี่น้องงามขนาดนี้ โอ้ตัว นี่ กำลังขึ้นกำลังขึ้น นี่ โอ้ กำลังขึ้น โอ้ตัว โอ้ยนี่ก็ได้ นี่ โอ้ย ตัวนี้สองดอกแห้งงามพี่น้องเอ้ย สองยอดลืมไปแล้ว สองดอก <laughs> สองยอดพี่น้องเอ้ย นี่โอ้ยงามเลย พอตัวพี่น้องเอ้ยยางออกมาเห็นสวนมะพริกเขาจ้ะ งามอีหลีพี่น้องเอ้ยผู้ แต่ว่าสิบ่เอาดอกพี่น้องเอ้ยของเขา ไปเดี๋ยวหาเบิ่งพี่น้อง พอพักหัวยอนพี่น้องเอ้ย ตัวแสบเลย ใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ย กินเก่งเอาใหม่ได้เนาะ นี่เดี๋ยวบักลายพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ยที่นี่เด้ อุ้ยมันก็งามมัน นี่ เด็ดเอาแต่ไฟมันแบบนี้ นี่ อุ้ย นี่นี่แหละพี่น้องเอ้ยกกใหญ่ขนาดตัวนี้โอ้ แมงอีก็ห้องนะบ่สิไปติดแมงอี มันใหญ่เลยกกนี่พี่น้องเอ้ย แก่แล้วตัวนี้ พี่พี่ อู้ใหญ่ขนาดตัวนี้ นี่พี่น้องพักมุม พักกับพ่อเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวไปหาคุณจูจีก่อนไป คุณจูจีก่อนพี่น้องเอ้ย หมดคุณจูจีนะ นี่ ตัวใหญ่ขนาดพี่น้องเอ้ยนี่ ขัวกินโอ้ย เซฟแน่ซับเลยตัวนี้ นี่มัน ขุดลงตามหูเลย นี่ ในสองตัวเลยพี่น้องเอ้ย มาเนี่ย อืม ซับเลยตัวนี้บ่เห็น นี่พี่น้อง ควายได้ได้ได้เติบ เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้องเอ้ยมีอีก็ห้องโอ้ยห้องก่อนพี่น้องเอ้ย เห็นเบาคุดเบาพี่น้องเอ้ย ได้ยังเก่ามื้อนี้มาแต่กินได้เอาเบิดพี่น้องเอ้ย ดุนไปนำกันว่าสิได้จักลูกพี่น้องเอ้ย อุ้ยได้ได้พี่น้องเอ้ย หน่วยพอดีเป็นตะแพงด้วยนี่หนึ่งเดียวเนาะหนึ่งเดียว โอเคโอเค กดดินขึ้นมาก่อนพี่น้อง นี่ก็ได้พี่น้องเอ้ยพอดีเป็นตะแพงสองหน่วย อยากซีแน่ๆหน่อยหนึ่งสามหน่วยได้อยู่แล้ว โอ้ย สี่หน่วยเลยพี่น้องเอ้ย หาหน่วย หกหน่วย นี่ เบาก็ไรเก้าหน่วยพี่น้องเอ้ย สิบหน่วยทั้งแม่มันพี่น้องเอ้ย <laughs> เมื่อให้นกกีบดินไปเอ้าผมก็จะเมื่อพี่น้องเอ้ยเบาก็ไรเก้าหน่วยพี่น้องเอ้ยควายเดียวว่ามันอืดนะเดียวนี่มันแห้งบ่ได้มันบ่ค่อยจะเห็นไปเมื่อพ่อก็เยือนไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่ตอนนี้มาหมดเทือนเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวให้กินก่อน นี่ พักอะไรได้เติมพี่น้องเอ้ย นี่ พักน้ำอยู่ลุ่มผู้ ผู้เบ้ากะเอ้ย เว้ยเป็นแม่แล้วโอ้ยสิได้กินบ่นี่เป็นแม่แล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ยเป็นแม่มันแม่ใหญ่มาเลย เหลือแปดหน่วยซับ นี่ก็กำลังสิเป็นแม่อุ้ย สิได้ดิ นี่ก็กำลังพี่น้องเอ้ย กำลังสิเป็นแม่จุจี อืม ตัวนี้ก็ มันกำลังสิเป็นแม่อ่อนเลยพี่น้องเอ้ย ตาได้กินอยู่บ่นี่ บอกเลยเป็นแม่อีกนี่กัน เออ กำลังจะเป็นแม่แก่มันพี่น้องเอ้ยอู้ นี่ชีตาเพิ่นเห็นจูจี้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็นมันไต
มาแม่ แน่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  เห็ดเป็ดแม่นะหันมาพี่ นั่งอยู่ซื่อๆนะมันฮ้อนนะก็ได้
โอ้อยากเป็นแม่มันเลยตอนนี้น้อยใหญ่สิเปะ
พี่ตาผู้ไปได้เห็นอันนั้นไป
เว้ยมาเบิ่งจูจี้นี่สิล่ะ อู้ยังจบเจือ
ไอชิตาเบิ่งนะ
นี่ จำปนนี่ แม่มันปุ่น บอกว่าแก้แล้วเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเลือกเอาผักน้ำกับผักหัวย้อนตุ่มก่อนไป ผักน้ำก็โอ้ยงามขนาดหักบ่เนี่ย ผักอันนี้เต่งมันผักหัวย้อน ผักน้ำก็บอกลายมัน นี่ผักหัวย้อนก็โอ้ย บุรีรัมย์รัม ผักหัวย้อน งามมันตัวนี้ ผักน้ำนี่ก็โอ้ยจำเจียวเนาะ แซ่บ ไปเดี๋ยวไปล้างการตุ อ่ะผักกระเดือกแล้วเลยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวทำการ ล้างก่อนล้างลวก นี่ เอาน้ำใส่อีกก่อน มันถ่วม ล้างล้าง สะอาด
มันยังป่วยแล้วบอก ของคำสื่อที่ว่าห่อกระต้ม คุณเนี่ยก้อนก็จะรับไปได้
หอมผักดิอุ้ย นี่พี่น้องตอนนี้ล้างแล้วเดี๋ยวเอาไปลวกก่อนพี่น้องเอ้ย โอ้โหน้ำเดือดแล้ว เดี๋ยวใส่ผักลงไป เต็มหม้อเลยพี่น้อง น้ำนี่ หลาย นี่ เบิดเลยพี่น้องสุดสวดหม้อเลย หยัดลงเอา อ่ะใครเบิ่งหมอกันพี่น้องเอ้ย โอ้ย น่าจะสุกเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวป้งก่อน ตักก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้อากาศก็ร้อนขนาด เอาขนาดบ่นี่เป็นคือฝนสิตกก็ยังบ่ตกขนาดร้อนเฉย โอ้ โอเคโอเคร้อนร้อนร้อน ไอ้ไอ้ร้อนมันขึ้นเลย โอ้โอเคโอเคโอเค เต็มถ้วยเลยพี่น้องเอ้ย ผักหัวยอดก็มาลวกมันยุบได้น้อยเดียวพี่น้องเอ้ย
ท่านเมืองมาแต่
พี่น้องกับข้าวเพล ลวกผัก ผัดซีนหมูใส่หยอดข้าวแค้นของแม่น้องกีบเพิ่นพี่น้องเอ้ยเอามา ชิมผัดชิมหมูก่อน อืมใส่หยอดข้าวแค้น อืมแซ่บของเพิ่นเลย เลือดเลย เต็มหม้อ ยุบ ครับ อ่ะตอนนี้วองเข้าเมื่อกี้เขากินน้ำได้ด้วยก็จะได้ไปคลิปน้องสิเนาะก็จะไปคลิปก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนก็มันตามมาส่งวองคำอ่ะคลิปหน้าพอกันไหมพี่น้องเอ้ย ดุนไปนำกันบ่าวองคำสิพาพี่น้องหาหยัง